สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับสาวพิมพ์นะคะ วันนี้ งานมาอีกแล้ว นี่เรามีงานวิ่งดินนะคะ ต่อกันนะคะเมื่อวาน รถก็ทยอยเข้ามา เดี๋ยววันนี้พาไปติดตามหน้างานกันนะคะโรงงานสองร้อยเที่ยวนะคะ วันนี้อยู่หน้างานที่เอาดินนะคะ เดี๋ยว สาวพิมพ์จะพาไปดูหน้างานนะคะหน้างานลง ทางเข้ากับทางออกคนละที่กันนะคะ วิ่งคนละเส้นกันเนาะค่ะ มาถึงหน้างานแล้วนะคะ เร่งค่ะเร่งงานช่วงนี้เร่งงาน ขึ้นมากับลูกพี่นะคะ เต็มพื้นที่สองร้อยเที่ยวนะคะ เหลืออีกห้าสิบเที่ยว ซื้อซื้อซื้อน้ำเซเว่นมาให้ ให้คนฉีกตั๋วนะคะ
คนงานใช่ไหม คนงานใช่ไหม
ทุกงานทุกทุก ตอนนี้นะคะกำลังเร่งงานนะคะห้ามห้ามใครแซงนะคะแล้วก็ห้ามแซงใครนะคะไม่มีใครยอมใครนะคะช่วงนี้งานน้อย งานเพิ่งเข้านะคะ ห้าม ห้ามใครแซงนะคะช่วงนี้ เหยียบหนีกันอย่างเดียวเลยค่ะ รถไถก็เร่งงานนะคะ มาถมเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้มาถ่ายให้ดูนะคะ เมื่อวานนี้วิ่งไปร้อยห้าสิบเที่ยวนะคะวันนี้เหลืออีกห้าสิบเที่ยวนะคะวิ่งเก็บงานให้เสร็จก่อนฝนจะตกนะคะฝนก็ครึ้มมาอีกแล้วนะคะ รถไถก็เร่งนะคะรถดำก็เร่ง วันนี้รถแม็กรถดำวิ่งเข้าไม่ทันหน้างานแมคโครนะคะแมคโครรอนะคะ ไม่มีใครยอมใครเลยนะคะรถดำวันนี้ออกเอ่อ วันนี้จะเก็บงานให้เสร็จนะคะ เงินเงินก็ออกนะคะวันนี้ งานเสร็จเงินออกนะคะ ต้องเคลียร์ แล้วก็วิ่งงานยี่สิบสามสิบเที่ยวนะคะวันนี้ก็มีงานแปลงงานแปลงใหญ่สองร้อยเที่ยวนะคะ วันนี้มาหาโรงงานเจ้าถิ่นนะคะ วิ่งนานไม่ได้นะคะเจ้าที่แรง ต้องทำเวลา แข่งกับฝนแข่งกับเวลานะคะ แต่ตอนนี้รถ ไถก็ เคลียร์ปรับ เสียบอยเจริญทรัพย์นะคะ นี่ฮีโน่ฮีโน่มาดูทางขึ้นฮีโน่มาดูทางขึ้นฮีโน่โอ้โห ฮีโน่ ใส่มาสุดเสียง ไม่มีใครยอมใครวันนี้ อืม ถอยเป้า เอาคนฉีกก็เร่งคนขับก็เร่ง ทางขึ้นมันยากนะคะยากตรงทางขึ้นนะคะ บิดตัวขึ้นเลย วันนี้ฝนก็ตกนะคะ แล้วก็มาถ่ายกลางฝน มาดูนะคะสองร้อยสิบ บิดตัวโอ้ฝนตกโปรยปลายเลยมาเลยวันนี้ สาวพิมก็ไม่ได้เอาล่มมาซะด้วยเลย อ่าขึ้นมาสองร้อยสิบฟรีไม่ฟรี วิ่งงานยาวนะคะ ดินก็ม่วมม่วม วันนี้จะเร่งเร่งให้เสร็จนะคะฝนก็โปรยปลายลงมาอีกแล้ว เร่งงานให้จบนะคะ แข่งกับเวลาแข่งกับฝน ยีปุผุร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ อ่าฮะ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหหาคอนเทนต์ให้อีกแล้ว ปาดมัวมามมัวมาม นี่ดูทางบิดตัวขึ้น อ่าคิดอยู่ จะไปทางไหนดี รถเยอะนะคะรถเยอะ พุ่ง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 ลาว บิดตัวสู้ไปกับงานดินดู เฮ้ย เหยียบเลิกกระดานเหยียบเลยดิ นัวดูเถอะไม่มีใครยอมใคร ทางบิดตัวขึ้นหมุนมัดหมุนอุ้ยปุ้ย หมุนไปแล้วนะคะ อืมตั้งลัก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  ฟ้าดูดินะ ทางนี่โอ้โหสุดยอด ดิน บิดตัวโอ้โห เร่งไม่เร่งอ่ะดูดู <laughs> คุยเพราะเราไม่เข้าใจกัน <laughs> เออ อืม